เด็กหญิงกล้าวฟ้าเครืออิน ตอนนี้อายุได้สองขวบกว่าแล้ว น้องพิการตั้งแต่แรกเกิด หรือที่เรียกว่าพิการซ้ำซ้อน น้องจะเกร็งและชักกระตุกตลอดเวลา น้องตามองไม่เห็น ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
น้องน้องฟ้าเนี่ย เขาได้อยู่กับยายที่บ้าน โดยยายเนี่ยครับ มีอาชีพ รับจ้าง เก็บยาง หารายได้แต่เพียงผู้เดียวแล้วก็ต้องรับผิดชอบในการเลี้ยงหลานแล้วก็มีเด็ก น้องฟ้าเนี่ยครับเป็นซึ่งพิการโดยซ้ำซ้อนนะครับนะ คือยายต้องดูแล วันวันหนึ่งก็ต้องเฝ้าคอยดูแลอยู่ตลอด
เด็กหญิงกล้าวฟ้าหรือน้องฟ้าอยู่กับย่าทวด เพราะพ่อกับแม่ยังวัยรุ่นทั้งคู่ พ่อมีอาชีพรับจ้าง ส่วนแม่ทำงานเป็นพนักงานห้างแห่งหนึ่ง อยู่กะเย็น กว่าจะได้กลับบ้านก็ดึกแล้ว ทั้งคู่เคยแยกไปอยู่บ้านเช่า แต่ไปไม่รอด ต้องกลับมาให้ยายทวดดูแล ตอนนี้ทีมงานไปถ่ายทำน้องยังตัวร้อนอยู่ น้องจะมีอาการชักเกร็งตลอด จากการสอบถามยายทวด น้องยังคงมีอาการแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ก็ ตอนออกจากโรงพยาบาลก็ดีๆปกติดีเนี่ยแต่ว่าโรงอย่างเดียว ไอ้อื่นไม่มีอะไรอาการไร โรงอย่างเดียวกับกระตุกกระตุกกับไอ้นี้กระตุกไม่ยุด
อยากให้เขาวิ่งได้เหมือนคนอื่นเขาอะค่ะ เขาบอกหมอบอกว่าเขาจะนั่งได้ แต่เราต้องหัดเขา แต่เดินนี่อาจจะยากหน่อย
ยายทวดซีนยังโชคดีที่ได้สวนยางที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้สองไร่ ขายน้ำยางวันละร้อยสองร้อย ก็พอเป็นค่าพาหลานไปหาหมอ และค่าใช้จ่ายภายในบ้าน ยายแกดีใจที่ทางรายการเห็นถึงความทุกข์ยาก แกเคยเห็นคุณแม่ทางโทรทัศน์ คุณแม่จรีพร เป็นคนใจดีมากๆ เงินที่ได้รับจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด บริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัด มอบทุน หนึ่งหมื่น บาท พร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมบริจาค ห้าพัน บาท และผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบ สองพัน บาท ให้กับครอบครัวยายทวดซีน ไว้เป็นทุนยังชีพต่อไป